กฎหมายป้ายแดงตอนกฎหมายสิ่งแวดลอ้อมคนไทยดวงใจสีเขียวสนับสนุนโดยกรุมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดลอ้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อม กลับมาพบกับแป้งนะคะในช่วงของกฎหมายป้ายแดงค่ะตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อมคนไทยดวงใจสีเขียวนั่นเองค่ะช่วงนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องราวของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ mm. และในวันนี้ค่ะแป้งก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านจตุพรบุรุษพัฒน์ค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ mm. สวัสดีค่ะท่านสวัสดีครับ กันเอเลยต้องขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะถึงเรื่องของหน้าที่หลักๆของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่ามีหน้าที่อย่างไรบ้างคะท่านกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับจัดตั้งตามพระราชบัญญัติส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี2535เดิมทีเนี่ยครับอยู่ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์นะแล้วก็ภายหลังจากการเป็นรูปโดยวราชการปี2 4 5ก็โอนมาอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับก็21ปีละ ใน <c oughs> การจัดตั้งกรมนะครับซึ่งภารกิจของกรมเนี่ยก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมสน <c oughs> ับสนุนแล้วก็สร้างจิตสํานึกให้พี่น้องประชาชน <c oughs> ในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮรแล้วก็มีการเรื่องวิจัยแล้วก็มีการฝึกอบรมนะครับให้พี่น้องประชาชนาเนี่ยเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมีการจัดทําข้อมูลเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับโดยสาระสำคัญที่สุดก็คือการสร้างจิตสํานึกให้พี่น้องประชาชนในก,การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมครับก็ถือว่าเน้นในเรื่องของการ สร้างจิตสานึกนะคะสำหรับเด็กเยาวชนทุกเพศทุกวัยเลยใช่ไหมคะทุกกลุ่มเป้าหมายค่ะแล้วในเรื่องของภารกิจระคะในช่วงนี้เนี่ยทางกรมเนี่ยมีภารกิจอะไรที่ท่านกําลังทําอยู่บ้างคะที่จริงแล้วภารกิจเรามากนะฮะเพราะว่าหลักสําคัญที่สุดคือการทํายังไงให้พี่น้องะชาวชนเนี่ยไดตระหนักและรู้แล้วก็ทํายังไงให้รู้ซึ้งถึงว่าการจะเข้าไปดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมทำได้ยังไงเพราะเราเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่สามารถทําได้ใครคนเดหนึ่งต้องใช้มือร่วมกัน ทีน,นี้โลกเนี่ยเรากําลังเปลี่ยนแป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยาการดูแลเรื่องสิ่งล้อมเป็นเรื่องที่มีความสาคัญยิง่งนะครับเพราะว่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อ,อพีน่น้องประชาชนอย่างยิ่งนะครับ,รบท่านพอจะยกสักหนึ่งภารกิจให้ปแปลท่า้ผู้ชมได้ฟังได้ไหมคะก,ก็อย่างวันนี้นะครับวันนนี้้ถาวัที่เรามาทารายการเนี่ยก็เป็นวันที่ทางกรมเราเได้ร่วมกับทางมหาเถระสมาคมร่วมกับทางสุงสงนัขพุทธศาสนาในการที่จะทายังไงให้เอาเรื่องของสิ่งล้อมเข้าไปอยู่ในวัด วัดทั้งประเทศสามหมื่นวัดและพระก็หลายหมื่นเป็นแสนรูกทำอย่างไงให้พระเนี่ยได้เป็นตัวแทนในการที่จะเอาคําสอนเนี่ยมาสอดแทรกเรื่องสิ่งประหลาเข้าไปในคําสอนของท่านด้วยเพราะว่ายอมรับว่าคนไทยกับวัดเนี่ยคู่กันแล้วก็เราก็จะฟังพระใช่ค่ะใชคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่เรามาเปิดตัววันนี้ก็ได้นิมนต์เจาจังหวัดทั่วประเทศ7 7จังหวัดมาแล้วก็ ราบยิมนสมเด็จพระพุทธชินวงศ์มาเป็นประธานในการที่จะเป็นองค์ประธานในการประชุมหารือเรื่องการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมในวัดแล้วก็มอบคัมพี์ใบลานให้กับเจ้าหน้าที่ทั่วประเทศซึ่งในคัมภีใบลานนี้ก็จะเป็นคมพี์ที่เหมือนกับว่าท่านทบึ้นสอนครามเทศนา็จะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรต่างๆอย่น้อยก็เป็นการสอดแทรกสิ่งต่างๆนี้ให้กับทางพี่น้องประชาชนที่มาทำบุญในวัดนะครับเราเชื่อว่าถ้าทุกองคาพยพทุกมิติเนี่ย ได้เข้ามาช่วยในการดูแลเนี่ยก็จะทําให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีจิตสํานึกและมีความตระหนักในเรื่องสิ่งแวดล้อมสามารถที่ทําให้อย่างน้อยสุดเนี่ยก็ทําให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นค่ะดีมากๆเลยนะโครงการนี้นะคะก็ถือว่าอย่างที่ท่านได้กล่าวไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็น คนไทยเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมักจะทำบุญเครื่องบุญประจำ้นะคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมห่าก็ได้รับความรู้จากท่านไปเยอะแยะมากมายเลยนะวันนี้แป้งก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคสำหรับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากๆในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่านดีครับสำหรับช่วงนี้ค่ะแป้งก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรากรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะแต่ตอนนี้ขอตัวแป๊บเดียวค่ะช่วงหน้ากกลัับมาจออนต่่คะ กฎหมายสบายสไตล์ธนา